โดเรมอนตอนหุ่นประกอบชุดศึกษาธรรมชาติ
โอ้หุ่นประกอบไดโนเสาร์ใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเห็นอะไรที่สุดยอดขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
นี่ไม่ใช่หุ่นประกอบธรรมดาเชียวนะมีชุดคิดชุดเล็กด้วยหาซื้อที่ห้างก็ไม่ได้นะเพราะว่าทำออกมาน้อยจริงๆจำนวนจำกัด
สุดยอดเลยเนี่ย
แล้วดูเหมือนจะขยับได้ด้วยนะ
ของแบบนี้น่ะหายากมากๆเลยใช่ไหม
ถึงพวกนายจะอยากได้แค่ไหนก็ไม่มีทางได้หรอกใช่ไหมล่ะ
โอ้ยอิจฉาจังเลย
ลาก่อนนะ อ๋อ
เอาละ
งั้นเหรอน่าสงสัยจริงๆเลยอะไรกันเฮ้ย ถ้าเอาอะไรให้โนบิตะดูนะจะต้องไปร้องไห้ขอกับโดเรมอนแน่นอนเลย
โดรายาเกะ
นี่โดเรมอน
เหรอ
จะต้องไปร้องไห้อ้อนวอนโดเรมอนให้เอาอะไรออกมาให้แน่ๆเลยเป็นแบบนี้ทุกทีอ่ะ หน่อยแน่ทำยังไงดีนะ แค้น
กลับมาแล้ว
อืม
ยังยังยังตามตาม
อืมอืมอืม
นี่โดเรมอน
อืมอืมอ๋อ เอ๊ะหุ่นประกอบแปลกๆเหรอ
ศตวรรษที่ยี่สิบสองน่ะมีหลายอย่างใช่ไหมล่ะ
อืมมันก็มีหลายอย่างอะนะ
นี่มีอะไรบ้างเหรอ
อ๋อนั่นน่ะสินะอย่างเช่นโตเกียวศตวรรษที่ยี่สิบสองก็เป็นอะไรที่ดังมากเลย เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่รวมมาตึกต่างๆในโตเกียวรถไฟใต้ดินยานพาหนะต่างย่อส่วนลงไปในขนาดหนึ่งในร้อยเลยล่ะ
โอ้ยอยากได้อ่ะ
อ่ะแต่ว่าต้องใช้ลานกว้างขนาดสนามเบสบอล แล้วกว่าจะประกอบเสร็จสมบูรณ์ต้องใช้เวลาตั้งนานมากเลย
ไม่มีอันไหนที่ประกอบได้เร็วกว่านี้อีกเหรอ
นายจะประกอบเองเหรอ
อืมอืม
อืมอืมแน่ใจอืม
อืมอืม
อืมหยุดเลยนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
นายนะนะเคยลองประกอบมาตั้งกี่อันแล้วเล่าแล้วก็เลิกล้มกลางคันตลอดไม่เคยเสร็จสักอันเลยไม่ใช่ไงเหรอโถยังจะคิดทำอีกเหรออย่างนั้นน่ะฮะ
อย่าพูดจาเย็นชาอะไรแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแหมมันชอมอดอช่วยไม่ได้นะ หุ่นประกอบชุดศึกษาธรรมชาติหมายเลขหนึ่ง
ว้าว เออเอออุ้ย นี่ มันอะไรอะฮะ
อ๋ออันนั้นน่ะเป็นฐานประกอบนะส่วนสำคัญอยู่ที่เมล็ดเล็กๆอันนี้ละ นี่ใช้กาวติดสองอันนี้เข้าด้วยกันจึกจึบปึ๊บ
มันอันเล็กนะประกอบยากจัง
ฉันจะเป็นคนประกอบฐานเองนะ เอาเมล็ดที่ได้วางไว้บนใบไม้
เนี่ยวางไว้แถวนี้ดีมะ อืม
อืม
แล้วต่อจากนั้นน่ะ
ก็เสร็จแล้วละ
อะเสร็จแล้วงั้นเหรอ
อืม
โอ้ถ้าเอาของแบบนี้ไปให้ทุกคนดูนะต้องโดนหัวเราะเยาะแน่ๆเลยอ่ะ
เอ๊ะนั่นมันอะไรกันล่ะนั่นน่ะอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นน่ะเหรอหุ่นประกอบหน้าหัวเราะเยาะซะจริงๆ <laughs>
เออ
โอ้ยเจออืม
เออเอ้ย เฮ้ย ได้ยินไหม เสียงอะไรนะ
อ๋อไม่ต้องสนหรอกนะ
นั่นสินะ
นี่โนบิตะดูสิดูสิดูที่หุ่นประกอบสิ
ฮะ เออเออ เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หนอนเขียว แถมยังเป็นพลาสติกด้วยอ่ะ
ไข่ที่นายทำขึ้นมานะนะกำลังฟักอยู่ละหุ่นประกอบอันเนี้ยนะมันจะเจริญเติบโตได้
เอ้ยอย่างนั้นจริงๆเหรอ
หนอนจริงๆนะใช้เวลาหนึ่งวันแต่ว่าเจ้าเนี่ยใช้เวลาสิบนาทีก็โตแล้วถ้าเอาสมุดโน้ตสังเกตการมาเขียนด้วยนะการบ้านตอนหน้าร้อนก็ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ
มหัศจรรย์มาก
อ่านี่ดูสิกลายเป็นดักแด้แล้วเห็นไหม อีกไม่นานตรงกลางก็จะแตกออก
อ๋อ
<laughs>
ว้าว
นี่ไง
<laughs> อืมเป็นผีเสื้อแล้วเห็นไหม
อ่า
เออเออ อ้าว
พอโตเต็มที่อย่างสมบูรณ์แล้วนะก็จะกลับเป็นไข่เหมือนเดิมล่ะ
เจ๋งไปเลยเอาออกไปอีกทีสิ
อันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะนี่มันมีไว้สำหรับการศึกษา
โอ้โหอย่าพูดอะไรแบบนั้นสิอีกอันเดียวเท่านั้นเองนะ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 ถึงอยากให้ชิซุกะจังดูจังเลยนะโดเรมอนนะ
เฮ้ย เอ้ย เอ้ย นี่ ไอ้ดื้ย งอนวอนอีกแล้วก็เออไม่อยากจะฟังแบบนี้เลยจริงๆนะ
ฮะชิซุกะมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะมีหุ่นประกอบที่เจ๋งมากจะให้ดูด้วย
ฮ่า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 แหม่ฉันก็คิดว่าโดเรมอนจะเอาหุ่นประกอบเจ๋งๆอะไรออกมาซะอีกนะแต่ว่าเป็นแค่ใบไม้ใบไม้
แต่มันก็เหมาะกับโนบิตะดีแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> อ้าวอุ๊ยจะไปไหนจ้าชิซุกะ
อ๋อโนบิตะบอกว่ามีหุ่นประกอบเจ๋งๆจะให้ดูนะจ๊ะ
แวะก่อนสิฉันไม่ค่อยอยากจะให้เธอโดนหลอกให้เป็นคนโง่หรอกนะ
เร็วเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆแล้วล่ะ
เออเออเออ เอ๊ะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นา
เดี๋ยวสิคอยดูดีๆ
อืม
ฮะ ไอ้ที่กลมๆนั่นมันอะไรอ่ะ
ไข่
ฮะโอ้ยกลายเป็นลูกออสแล้วล่ะ อุ้ย ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้
อัพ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 
อ้าอ้า อ้า
อัพอัพ
อ้าอ้า
ไม่เป็นไรนะนี่
อ้า
ดูที่นี่มันเป็นพลาสติกนะ
ฉันไม่ชอบฉันเกลียดกบมาก
เห็นไหม เป็นไข่แล้ว
เอ้ยฉันจะกลับแล้วไม่เอาแล้ว
ชิซุกะจ๋าขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจทำให้ตกใจเลยอะ
อ่ะถ้างั้นก็เอาอันที่น่ารักน่ารักให้ชิซุกะดีกว่านะ
อันไหนดีอะ
นี่
ฮะ
โอ้ยกลายเป็นลูกออสแล้วล่ะ อุ้ย ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อัพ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 
อ้า
อัพ
ไม่เป็นไรนะนี่ ดูที่นี่มันเป็นพลาสติกนะ
ฉันไม่ชอบฉันเกลียดกบมาก
เห็นไหม เป็นไข่แล้ว
เอ้ยฉันจะกลับแล้วไม่เอาแล้ว
ชิซุกะจ๋าขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจทำให้ตกใจเลยอะ
อ่ะถ้างั้นก็เอาอันที่น่ารักน่ารักให้ชิซุกะดีกว่านะ
อันไหนดีอะ
นี่
ฮะ เอาอันไหนอะ
โอ้โหน่ารัก
ไม่ว่าจะเป็นนกหรือว่าปลาถ้าเป็นสัตว์ที่เกิดมาจากไข่แล้วก็มีทุกอย่างเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอเอาอันนี้แล้วกัน
นกกางเขนสินะ
โอ้
เอาไปเลย
แต่ว่าพอโตแล้วก็จะกลับเป็นไข่เหมือนเดิมเหรอ
อ่าถ้าพ่นสเปรย์หยุดการเติบโตแล้วก็ก็คงอยู่ในสภาพนั้นตลอดไปเลย
ขอบใจมากจ้าจะรีบกลับไปลองประกอบดูเลยล่ะ
ได้เลยบ๊ายบาย
ง่าโอเค รักเงอโอเค
อ๋อชิซุกะชิซุกะจังจ๋า
ขึ้นเนื้อพอดี
เป็นไงจ๊ะไม่ได้เรื่องจนโมโหเลยใช่ไหมล่ะ
ไอ้นั่นอะไรอ่ะหุ่นประกอบนกกางเขนเหรอ
นี่น่ะเหรอเจ๋งมากๆเลยไข่พลาสติกเนี่ยมันจะฟักแล้วก็โตขึ้นล่ะ
เอ๊ะ
เนี่ยฉันอยากรีบกลับไปประกอบตัวประกอบนี่เร็วๆนะจ๊ะไปก่อนนะแล้วเจอกัน
เออจริงใช่นะเลี้ยงหุ่นประกอบให้โตเนี่ยนะตลกนะ
เออเป็นไปไม่ได้หรอก
ใช่ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยได้เวลาของว่างแล้วเอาละคอนเสิร์ตรอบสองรอไปทีหลังก่อนกันแล้วกันนะไปกินของว่างก่อน
จ้าจ้าแล้วจะรอฟังนะ
เจอกันนะ
จ้า bye bye ไม่ต้องกลับมาก็ได้นะ เฮ้ย แต่ว่าสงสัยจังเลยแฮะ ฮะ ต้องไปดูให้หายสงสัย อ่ะ โอ้โอ้ นกกางเขนเหรอไอ้ตอนนี้มันหน้าหนาวอยู่แท้ๆนี่นา เฮ้ย เอ๊ะทำไมล่ะเอ๊ะ ต้องตามไปดู
อ๋อทเนโอดูสิดูสินั่น
ไหนอ๋อออกลูกฮะ
ไข่ของหุ่นยนต์ประกอบที่ได้มาจากโนบิตะแล้วนะตอนนี้ออกไข่แล้วด้วย
เฮ้ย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 
อ๋อ
อืมอืม
โดเรมอน
อืม อะไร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 มีอะไรมีอะไรอะไรเหรอฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอโนบิตะ
โดเรมอนซูเนโอะบอกว่าจะเอาอันนึงอะ
ฮะฮะ ฮะอันไหนดีฮะ
นี่นายนี่อย่ามาเอาแต่ใจสิ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นาขออันเดียวเอง
ไม่ได้
อ้าไข่ของหนูนี่นา
จะอ๋ออ้าวหนูงั้นเหรอหนูนะหนูหนูไม่เอาหนูกลัวหนูกลัวกลัวหนู เจ๋ยหนูเนี่ยนะออกลูกเป็นไข่ถูกหลอกแฮะ อ่ะเอาไปแล้วงั้นเหรอแล้วอันไหนเล่าฮะ
ก็อันที่เท่ที่สุดแล้วก็สเปรย์หยุดการเติบโตก็เอาไปด้วยอะ
โถ่เอ้ย
แหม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 ไข่ที่ช่างใหญ่จริงๆเลยนะ แค่เอาอันนี้ประกบกับอีกอันนี้เข้าด้วยกันก็เรียบร้อยอู้มันง่ายจริงๆง่ายจริงๆอะไรทีนี้ก็เอาแท่นี้วางอย่างนี้ทำแบบนี้เสร็จแล้วแค่นี้ก็โอเครีบๆฟักเขาหน้าโตไวๆนะ <laughs> เจ้าไข่จ๋า
ครับบ้านโนบิครับ
แย่ แย่แล้วโนบิตะโดเรมอนช่วยทำอะไร
ยุ้ยเออ
เฮ้อเฮ้ยโอ้โห
สักอย่างนะสิแย่แล้วแย่แล้วเร็วๆเข้ามาบ้านฉันหน่อยเร็วๆอ่ะ
เอ้ยมาอะไรกันเนี่ยเอ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นวะ
เออ
อ้า
โอ้ยว้ายโอ้ยโอ้ยแย่แล้วพ่อจ๋าพ่อจ๋า
เออ เอ
โอ้ยแย่แล้วนี่เป็นอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยมีลูกเป็นอะไรหรือเปล่า
อดีแล้ว
นั่นครับแม่แม่ดูนั่น
จ๊ะ
เอออ้า
เออ เออ เออเออ นั่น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 อะไรคะไม่เคยคิดเลยนะคะจะต้องเลี้ยงสัตว์แบบนี้นะคะพ่อ
ตัวอะไรเนี่ยนั่นนั่นนั่น ตัวอะไรเนี่ยลูกเออ
โอ้ยโอ้ยน่ากลัว เอ้ย อ้ายมาทางนี้อ้ายถอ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 ยค่ะโอ้ยแย่แล้วน่ากลัวค่ะ
เออหลบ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 
อ๋อ
อ๋อ
ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
โอ้
โอ๊ยตายแล้ว พังเอ้ย stop ใหญ่ๆขึ้นไปกว่านี้อีกนะ
โอ้ยน่ากลัวจริงๆพ่อจ๋า อุ้ย
ค่ะอย่าขยับนะเดี๋ยวบ้านฉันพังนะ อะอะ ใจอ้า
โอ้ยลูกแม่ลูกแม่ลูกโอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นั่นนะจะต้องโตอีกแน่เลยซูเปอร์ซาวส์เนี่ย จะใหญ่แค่ไหนอะ
อ๋อนั่นนะที่แย่จังเลยนะพ่นสเปรย์ไปแล้วด้วยกลับไปเป็นไข่ไม่ได้อะดิ
หนูหูนะโดเรมอนทำอะไรสักอย่างสิฉันไม่ยอมนะ